ฟาร์มไส้เดือนน้อย ปลูกไว้ปลูกต้นไม้ ให้โรงงานครับ มันจะได้งามๆ เป็นปุ๋ย ให้ความรู้ นี่คือ bedding ขี้วัวนม ที่หมักเป็นเวลาสามวัน ขึ้นถึง หนึ่งคืน นี่ประมาณนี้ มีทั้งหมดยี่สิบกระบะ นี่คือไส้เดือน นี่ไส้เดือนจำนวนสามกิโล เริ่มต้นวันที่ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิบเอ็ด สองห้าหกห้า จากที่เราศึกษามานิดนึง ใส่ไส้เดือนประมาณสองขีด นี่คือไส้เดือนครับ อีกหนึ่งเดือนเราจะมาดูว่ามันจะเป็นแบบไหน ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเอา bedding เก่าใส่ไปนิดนึง ดูก่อนว่าเป็นยังไง แล้วค่อยว่ากันครับ